กระโดดหนึ่งสองสามเย้ เย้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 โอ้ยลินกับน้องเด้อพี่น้องเอ้ยเห็นบอนี่ สวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะคะ เริ่มสุกร์นี้นะคะอะไรคะ
นี่เดี๋ยวผมกำลังเบิ่งเนี่ยเริ่มตั้งแต่วันศุกร์นี้ให้พาไปเรียนคิดพัดทุกวัน
หรอ
ทุกวันศุกร์ไง
เย้ ดีใจด้วยนะเฮียก้าเฮียก้าจะได้ไปเรียนคิดพอด
อ้าววันนี้ก็ต้องไปเรียนนี่วัน
ออก้ายินดีด้วยศุกร์นี้แล้วนะออก้าจะได้ไปเรียนคิดพอด
อ้าววันอังคารกับวันศุกร์วันนี้วันอังคารไงก็ต้องไป
แต่ว่าไม่ได้ไป พี่ต้อมมารับนะคะ โอ้เยี่ยมเลยค่ะ พี่ต้อมจะมารับเอาก้าดีไหม เจเจียเจเจียใส่แมสเหรอลูกไม่ร้อนเหรอคะ
จะได้ดู การ์ตูนสักที
เราไม่ใส่ก็ได้นะคะ เพราะว่าเรา สนิทกันแล้ว <laughs> หิวน้ำหรือเปล่าลูก
เอาน้ำมา
โอ้เยี่ยมเลยค่ะเจเจีย ถ้าหมดก็เติมได้นะคะ
ดูซอมบี้แบบยาก
ใครชื่อออสการ์ ยกมือขึ้น อ้าว คุณชื่อออสการ์เหรอ ใครชื่อ ใครชื่ออมเรศยกมือขึ้น อุ้ยและใครชื่อน้องเจียเจียโอ้ย ใครชื่อพี่แพรแทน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 
อ้าว
โอ้ย เอามือชื่อพี่แพรเหรอ เอามือชื่อพี่แพรเหรอ โอ้ดูสิพี่น้อง ดูสิคะพี่น้องแบกแล้วนะคะ นี่แหละค่ะ โอ้ วันวันก็อยู่แต่กับเด็กนะคะ เด็กนะคะ เด็กนะคะ เด็กจริงๆค่ะ
ยกมือได้เลย
ยกมือได้เลย ยกมือขนาดไหนคะ ทัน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 ยกมือขึ้น
เย้
ใครอยากรวยยกมือขึ้น ใครอยากหล่อยกมือขึ้น
ใคร เย้ ใครอยากขี่เครื่องบินขึ้น
ใครอยากขี่เครื่องบินยกมือขึ้น
ยกมือขึ้น
ใครอยากขี้เหร่ยกมือขึ้น
ไม่
เฮ้ย ทำไมไม่มีคนยกอ่ะ
ชื่ออะไร
เด็กพวกนี้มันฉลาดมากเลย
พี่แพรยกพี่แพรยก
ใครอยากรวยขอให้ยกมือขึ้น
เย่เย่
ใครอยากสวยขอให้ยกมือขึ้น
ตอบคำเดียวว่าเหงาะเหงาะ
เอามาเป็นตุ่ม
เอามืออยากสวยเหรอ
เขาว่าสวยยังกับผู้หญิงเอามาเป็นตุ๊ด
จ้า ใครอยากเป็นเด็กดียกมือขึ้น
เบ้
ใครอยากเป็นเด็กน่ารักยกมือขึ้น
เบ้
ใครอยากเป็นเด็กขี้เหร่ยกมือขึ้น เออ ไม่ พี่แม่ไม่ได้ยกนะคะ ดูนะคะ พี่แม่ไม่ได้ยกนะคะ มีมีมีคนมีคนมา มีเด็กมาบังคับนะคะ ดูดูดูค่ะ
ได้ได้
ดูนะคะ ท่านท่านผู้เบิ่งดูนะคะ ท่านผู้เบิ่ง
ได้
เฮ้ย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 ไม่ตีกัน เอาเรามาอยู่ด้วยกันแล้วถ่ายรูปมาเร็วถ่ายรูป เอามามามาถ่ายรูปถ่ายรูปกลุ่มถ่ายรูปกลุ่มเร็วถ่ายรูปกลุ่มถ่ายรูปเป็น
ทุกคนทำปากจูนะ
ทุกคนทำบักจู
โอ๊ย
โอเค เยี่ยมมากหล่อที่สุดเลยทุกคนหล่อที่สุดเอาทุกคนมา bye bye กันดีกว่ามา bye bye กล้องดีกว่า bye bye นะคะสวัสดีค่ะอย่าลืม
บ๊ายบายนะครับทุกคนบ๊ายบาย ติดตามช่อง
นอน stop
ช่องเลเทส channel ด้วยนะคะ
เดี๋ยว โอ้ยนี่มันช่องอะไรนี่ช่อง YouTube หรือช่องเด็กป่วนๆเนี่ย โอ้ยพี่น้องคะพี่น้องค่ะ พี่น้องครับพี่น้องค่ะนี่นะคะ
ช่องเลอะเทอะ Channel
เลอะเทอะอ๋อช่วงนะคะ เลอะเทอะ Channel ค่ะ
นี่
ไอเดียของออสการ์นะเนี่ยดีมากเลย
ช่องเลอะเทอะ Channel
อืม ช่วงนะคะ เลอะเทอะ Channel ค่ะ bye bye สวัสดีครับอย่าลืมกดออสการ์ออสการ์อย่าผลักน้องออสการ์เราต้องทำอะไรเราต้องกดอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวมากดอะไรก่อน มากดอะไร
อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ
กดติดตาม
กดไลค์ กดติดตาม กด subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับ
ค่ะบ๊ายบาย
แล้วก็อย่าลืมติดตามช่องเลอะเทอะ Channel
สุดยอดเลยออสการ์ช่วงเลอะเทอะ Channel บ๊ายบายบ๊ายบาย
พี่แพร